อากาศในเช้าวันนี้นี่ค่อนข้างดีออกมากๆนะครับสำหรับในกรุงเทพมหานครเนี่ยประมาณ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
อากาศสดใสนะพี่หนอมเนาะอืม
อากาศดีอากาศดีคือสดใสไม่สดใสไม่พูดนะไอ้สดใสคงไม่สดใสหรอกน้องจิมมี่เพราะมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ค่ะ อืม มีเมฆ
อ่าถ้าเรียกว่าสดใสไม่ได้แต่ว่าที่อากาศดีก็เพราะว่าความเย็น
มันไม่ร้อน
มันเย็นในช่วงนี้นี่
ค่ะ
นะครับสบายมากเลยทีเดียวนะครับใครอยู่ในพื้นที่ไหน ฝนฟ้าอากาศเป็นอย่างไรนะครับแจ้งบอกกันเข้ามาทางรายการด้วยนะครับคุณเกริกชัยโชติรัตน์อยู่ที่ไหนครับคุณพี่
บอกเข้ามา
คุณรัญชิรัญชิดานี่อยู่ที่เชียงใหม่แม่เหียดนะครับฝนตกหนักมากอากาศเย็น
ค่ะ อืม
นี่ที่เชียงใหม่ คุณสรันพัฒน์อยู่ที่ชลบุรีแต่เป็นสาวร้อยเอ็ดแมนบอ
แมนค่ะ อยู่อำเภอสุวรรณภูมิ
สวัสดีทีมงานมานะครับถึงท้อบ้างก็จะไม่ถอยนะครับคุณพรโสภาคุณพรหมพรหมโสภาคุณอัญชลีสังขนุกิจนะครับคุณครูทูบี
ค่ะ
นะครับก็ทักทายเข้ามานะครับบอกอากาศนะรายงานภาวะอากาศนะครับว่าท่านอยู่เป็นอย่างไรกันบ้างขึ้นแผนที่อากาศขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับในเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ
แผนที่อากาศในเช้าวันนี้เนี่ยสีเหลืองจะลงไปทางภาคใต้แล้วครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ครอบคลุมพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้พื้นที่สีเหลืองนะครับไล่ลงไปอยู่ที่ทางภาคใต้มีสีขาวอยู่นิดนึงอยู่จังหวัดอะไรครับ
อืม พัทลุงสงขลาและก็ยะลาค่ะอันนี้นะคะมีสีขาวอยู่นะ
นะอยู่แถวนี้นะ ครับ
ค่ะ ก็ตามแผนที่เลยทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะมีฝนร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ครับคุณโพธิสารอยู่อุดรธานีบอกว่า อากาศหนาวครับ
ภาคอีสาน
หนาวเลยแหละ
ค่ะ
ครูโทบีอยู่มีนบุรีกรุงเทพครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศสบายสบาย
ค่ะ
นะครับคุณสมร สวัสดีคุณหนอมคุณจิมมี่อยู่ที่สังขะจังหวัดสุรินทร์ ฝนตกสองวันตกปล่อยๆ
อืม
นะคุณอนุวัฒน์นี่อยู่ที่ชุมแสงนครสวรรค์ยี่สิบหกองศา
ค่ะ
คุณสุทันอยู่ที่ลพบุรีอากาศเย็นลมแรงนะนี่อย่างนี้ข้อมูลแบบนี้มีประโยชน์ครับคุณผู้ชมครับนะบอกมาอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าท่านติดตามชมอยู่ดูอยู่นะครับเราจะได้ทราบสภาพภูมิอากาศด้วย
ค่ะ
ควบคู่กันไป คุณเต็งพงเพียรพัฒน์มีนบุรียี่สิบหกองศาตอนนี้ยี่สิบหกก็แปลว่าเพิ่มแล้วจากยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะพอสว่างขึ้น
อืม
ดวงอาทิตย์มาทำงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณพี่สมคิดนี่บอกว่าแม่ริมเชียงใหม่ฟ้าครึ้มอากาศเย็นค่ะ
ครับคุณมิตรหลวงบอกว่าสมุทรปราการอากาศเย็นสบาย
คุณ นี
นะส่บายสบายนะวันนี้พัทลุงอากาศดีครับคุณโกศลรัตนพันธ์
ค่ะ ค่ะคุณศศิธรบอก
คุณนิตยาวัฒนานุศักดิ์อยากให้อากาศแบบนี้ทุกวันชอบครับชอบแบบนี้
อื
<laughs> ชอบแบบนี้หนูจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ม นะคะก็เข้ากับบรรยากาศเพราะว่าช่วงนี้เปิดประเทศเต็มรูปแบบสถานการณ์ถ้าสมมติอากาศดีการไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไปสถานที่ต่างๆก็ดีด้วยนะพี่หนอม
เออ คืออากาศแบบนี้เนี่ยมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
อ่า
ถ้าคนทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวก็ชอบไหม
<laughs> บอค่ะบอมีแดด
หมู <laughs> คนขายไอศครีมจะชอบไหม
<laughs> ก็ขายไม่ค่อยได้
เออเห็นไหมล่ะก็แล้วแต่ว่าเขามีอาชีพอะไรเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ
อื ม ค่ะ